มีอีกหนึ่งความเห็นนะคะเกี่ยวกับการเลือกตั้งด้วยทางกลุ่มนิติราษฎร์ก็ออกแถลงการเกี่ยวกับอำนาจและก็ความรับผิดชอบต่อการจัดการเลือกตั้งของกกต.นะคะพร้อมกับเห็นว่ากกต.เนี่ยจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อเป็นไปตามรัฐธรรมนูญด้วยนะคะติดตามรายละเอียดได้จากรายงานกับคุณกาญจนาสมบุญตันค่ะ
วมีอีกใบหนึ่งเนี่ยมันเป็นวันเดียวกัน
หลังจากกกต. มีมติกำหนดวันลงคะแนนใหม่สำหรับพื้นที่ที่มีปัญหา
นะครับ แล้วเขาจะไปบล็อกยังไงครับ ให้บล็อกไปด้วยนะบล็อกสวไปด้วยนะครับ
ทั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์
แล้วคนที่อยากเป็นสวที่ภาคใต้หลายๆคนเนี่ย
เป็นช่วงปลายเดือนเมษายน
หรือคนที่อยากเป็นสวกรุงเทพเนี่ย
โดยอ้างถึงการทับซ้อนกับการเลือกตั้งสวในช่วงปลายเดือนมีนาคม
หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เชียร์รัฐบาลชุดนี้ไม่เชียร์การเลือกตั้งครั้งนี้แต่อยากจะลงสวเนี่ย
พร้อมๆกับการคาดการณ์ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวสถานการณ์ความขัดแย้งน่าจะคลี่คลายลง
คนเหล่านี้เขาไม่ยอมให้บล็อกหรอกครับ ถูกไหมพูดง่ายๆคือมันคนละ
กกต.ผมคิดว่าก็ชัดเจนแล้วนะครับ
ยังกลายเป็นประเด็นที่สังคมสงสัยว่ากกต.
ทีนี้ก็คงมาถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ว่าแล้ว
ทราบได้อย่างไรว่าการเลือกตั้งในอนาคตจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
สมมติว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับกกต.ไม่ทำ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งดูเหมือนจะยังไม่สามารถหาทางออกได้ทำให้กลุ่มนิติราษฎร์ต้องออกมาตั้งคำถามกับการทำงานของกกต.
นะฮะ ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าสุดท้ายสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วชี้ว่า รัฐบาลมีหน้าที่ต้องออกพระราชกฤษฎีกานะฮะ แล้วเกิดมีคนไปร้องในภายหลังว่าวันเลือกตั้งมันกลายเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป 2วันขึ้นมาแล้วเลือกตั้งเป็น
เกี่ยวกับอำนาจและความรับผิดต่อการจัดการเลือกตั้งเพราะเห็นว่ากกต.ไม่อาจหยิบยกความขัดแย้งทางการเมืองหรือความชุลมุนวุ่นวายที่กลุ่มการเมืองใดก่อขึ้นนำมาอ้างเพื่อละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าหน่วงเหนี่ยวการเกิดขึ้นของสภาผู้แทนราษฎรตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญซึ่งการเลือกตั้งหลังจากนี้อาจเกิดขึ้นพร้อมกับการจัดการเลือกตั้งสวได้
คณะวิราชเห็นว่าข้อกล่าวอ้างดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่มีน้ำหนักเพียงพอนะฮะด้วยเหตุผลหลายประการนะครับเหตุผลประการสำคัญก็คือว่านะครับข้อกล่าวอ้างที่ว่าตราบใดที่มันยังมีความขัดแย้งทางการเมืองอยู่เนี่ยนะฮะการออกเสียงลงคะแนนใหม่นะครับถ้ากำหนดขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่สามารถเป็นไปได้โดยราบรื่นนะครับประเด็นก็คือว่าข้อกล่าวอ้างแบบนี้นั้นเนี่ยนะครับกกต.เองก็ไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าถ้ามันมีความขัดแย้งทางการเมืองอยู่เลยไปถึงเดือนเมษายนเนี่ยจะสามารถที่จะจัดให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ได้หรือไม่ ถ้ายังมีความขัดแย้งดำรงอยู่แบบนี้จะหมายความต่อไปเลยหรือเปล่านะครับว่าก็จะไม่สามารถออกเสียงลงคะแนนใหม่ได้และก็จะไม่มีวันเกิดสภาผู้แทนราษฎรขึ้นได้ทั้งที่การเลือกตั้งส่วนใหญ่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็บัดนี้เนี่ยประชาชนจำนวนมากรอการประกาศผลการเลือกตั้งจากกกต.อยู่
นี้ไม่เชียร์การเลือกตั้งครั้งนี้แต่อยากจะลงสวเนี่ย
ส่วนการที่กกต. ระบุถึงกรณี 28 เขตเลือกตั้งที่มีปัญหารับสมัครเลือกตั้งไม่สำเร็จและต้องการให้รัฐบาล
คนเหล่านี้เขาไม่ยอมให้บล็อกหรอกครับ ถูกไหมพูดง่ายๆคือมันคนละ
เนี่ยนะครับอำนาจของกกต.
ออกพระราชกฤษฎีกาประกาศรับสมัครเลือกตั้งใหม่นั้น
ผมคิดว่าก็ชัดเจนแล้วนะครับ
กลุ่มนิติราษฎร์เห็นว่าเป็นการออกพระราชกฤษฎีกาทับซ้อนกันซึ่งทำให้ดูเหมือนการเลือกตั้งไม่ได้เป็นวันเดียวกันทั่วประเทศอาจส่งผลให้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะจึงไม่สามารถทำได้
ทีนี้ก็คงมาถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ว่าแล้ว สมมติว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับกกต. ไม่ทำ นะฮะ ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าสุดท้ายสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วชี้ว่า
ถ้าคุณมาตามพรดอีกอันนึงเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้มีคนไปตีความว่าเฮ้ยมีพรดซ้อนกันสองฉบับเฮ้ยมันกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปพร้อมกัน2 วันนะครับในราชอาณาจักรเนี่ยแต่กำหนดวันเลือกตั้งทั่วไป2 วันเดี๋ยวก็จะเข้าทาง ปืนของคนที่อยากจะให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะอีกแล้วพอการเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะคุณไม่เลือกตั้งในวันเดียว และก็จะมาเล่นงานคนที่ทำพระราชกฤษฎีกาคือนายกรัฐมนตรีคุณก็จะมาเล่นรัฐบาลอีกว่าไอ้นี่ต้นเหตุที่ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะอีก นะฮะก็จะทำกันแบบนี้นะฮะก็จะมีคนตีความไปให้ถึงอย่างนั้นนะทั้งที่อำนาจมันเป็นของกกต.ที่คุณต้องทำ
บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญได้กำหนดหน้าที่ให้กกต.เป็นองค์กรกลางในการจัดการเลือกตั้งโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นกลุ่มนิติราษฎร์เห็นว่ากกต.ต้องพิจารณาใช้ดุลพินิจกำหนดวันลงคะแนนใหม่โดยเร็วที่สุด เพื่อจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จพร้อมเปิดประชุมสภา และหากกกต.ยังพยายามที่จะให้มีการเดินหน้าเลื่อนการเลือกตั้งออกไป ข้อเสนอเช่นนี้ย่อมเป็นช่องว่างให้ผู้ที่กำลังรอฉกฉวยโอกาสจากประชาชนทำให้บ้านเมืองเกิดสุญญากาศและไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้